กับข้าววันนี้ครับ ผักบ้านๆตามฤดูกาลนี่ อีลอกหรือว่าดอกก้านครับ ผักละหรือผักชะอมครับและนี่ครับ พ่อค้าตีเมียครับผมไม่รู้ว่าที่ไหนเรียกยังไงนะครับ จะแข็งๆหน่อยๆกรอบๆนิดๆครับผม เดี๋ยวแกงใส่รวมกันแล้วก็ใส่ปลาบ้วงนิดหน่อยปลาบ้วงเป็นไงแล้วรอชมกันครับผม ปลาบ้วงหน้าตาแบบนี้ครับจริงจริงๆเป็นเป็นแผ่นนะผมตัดเล็กๆละ ปลาเกลือปลาเค็มนี่แหละครับเดี๋ยวเราโขลกเสร็จพริกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปด้วย แช่น้ำหน่อยเพราะมันเค็มครับ พริกแกงโขลกเองอร่อยที่สุด ผัดพริกหอมๆครับ น้ำมันน้อยๆ น้ำล้างครกลงไป ปลาบ้วงลงไปครับ ปลาน่าจะนุ่มแล้วนะครับนี่นะใส่ผักลงไปเลยครับ มีอีลอกกับ ผักพ่อค้าตีเมียครับ ผักนี่จะเอาให้เปื่อยไม่เปื่อยนะครับพ่อค้าตีเมียนะ ที่มาของพ่อค้าตีเมียก็คือ แกงยังไงก็ยังแข็งอยู่ครับผม ปรุงรสครับผม คนอชูรส แล้วใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนิดหน่อยครับ น้ำปลาร้าพอหอมครับผม ชะอมกับเห็ดฟางเข้าไป นี่กับข้าวบ้านๆของจริงกับข้าวเมืองเมืองเลยครับแบบนี้ อืม โอ้หอมชะอมเลยครับ อีกสักครู่ก็ปิดไฟทานได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟได้ แกงผักพ่อค้าตีเมียครับผม